นี่คือหนังเรื่องดอกแก้วปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ สร้างโดยพิษณุภาพยนตร์โดยคุณวิจารณ์ภักดีวิจิตรเป็นผู้สร้าง แต่ว่าผู้กำกับการแสดงในยุคปี สองพันห้าร้อยห้า นั้น ยังเป็นครูเนรมิตหนังเข้าฉายครั้งแรกวันที่สองมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้า ที่โรงหนังเอ็มไพร์ และนี่ก็คือฟิล์มชุดสุดท้ายที่เหลืออยู่จริงๆนะครับ เหลือแบบจบเรื่องด้วยนะครับแต่ว่าจบเรื่องแค่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ นาทีเพราะว่าเป็นฟิล์มเศษนะครับที่ เขาฉายแล้วเขาก็ตัดเอาทิ้งไว้นะครับแต่ว่าเอามาประติดประต่อแล้วยังคงเป็นเรื่องราวได้ นี่คุณสมควรกระจ่างศาสตร์นะครับรับบทเป็นพ่อของดอกแก้วที่จะเกิดมา อีกคนหนึ่งนั้นก็คือคุณอดินันท์สิงห์หิรัญ ก่อนจะตาย ได้มอบ ปืนด้ามทองให้กับคุณอดินันท์เพื่อเอาไปมอบให้กับคุณวิไลวรรณ ซึ่งเป็นเมียที่อยู่บ้านป่านะครับนี่แหละครับปืนด้ามทอง แล้วใครที่เคยดูหนังจนจบเรื่องจะรู้นะครับว่า ในปืนด้ามทองนั้นจะซ่อนพินัยกรรมไว้ นี่คุณวิชิตไวยงานกับคุณเมืองเรืองปัทมินนะครับ คุณสรินทิพย์ศรีวรรณลุกขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้พระเอกนางเอกยังไม่เกิดนะครับเป็นรุ่นชั้นพ่อก่อน คุณอดินันท์ก็มาหาคุณวิไลวรรณนะครับแล้วก็แจ้งข่าว เรื่องสามีที่ถูกฆ่า แล้วก็บอกว่าให้รีบหนีนะครับนี่ครับมอบปืนด้ามทอง ให้รีบหนีเพราะว่าคนที่บางกอกนั้นน่าจะไว้ใจไม่ได้ น่าจะ ตามมาเอาชีวิตนะครับ นี่ครับ โตไปจะเป็น เพชรราชวราชนะครับ หนังเรื่องดอกแก้วนั้นพระเอกคือคุณไชยาสุริยัน นางเอกก็เป็นคุณเพชรราชวราช คนที่เป็นรักคุดของเรื่อง ก็คือคุณทักษิณแจ่มผล แสดงเป็นไอ้ไม้นะครับ นี่ครับคุณอดินันท์เสียชีวิตบอกข่าวเสร็จ เสียชีวิต หนังเรื่องนี้แม้ว่าจะได้ฟิล์มมาเพียงสั้นๆนะครับแต่ว่าผมดูหลายรอบแล้วคิดว่า น่าจะพากย์เสียงได้นะครับ ก็เลยนำเรื่องย่อดอกแก้วรุ่นสรพงษ์สุพรรษานั่นแหละครับ มานั่งอ่านนะครับ เนื้อเรื่องเดียวกันครับมานั่งอ่านเสร็จแล้วก็ มานั่งไล่ดูนะครับว่า สิบห้า สิบหก นาทีนี้ จะพากย์เสียงได้ไหมแล้วก็ตัดสินใจ โดยคิดว่า หนังเรื่องนี้เราคงจะไม่มีโอกาสได้พบฟิล์มอีกแล้วนะครับ นี่ขนาดฟิล์มที่พบนะครับ เสียหายเยอะนะครับ ก็เลยคิดว่าแกะบทพากย์แล้วก็พากย์เสียงเลยนะครับ นี่คุณวิไลวรรณนะครับมาเจอกับโจรแล้วนะครับในเรื่องก็คือโจรชื่อไอ้เม่นเคราแดงนะครับแสดงโดยคุณ ชาวแคล้วคล่อง เธอเข้ามาตอนที่กำลังทำพิธีจะปล้น แล้วก็เล่าบอกถึงความทุกข์ยากนะครับมีลูกมาด้วยนะครับ โจรในหนังสมัยก่อนก็มีคุณธรรมนะครับ จะฆ่าแม่เขาพอเขาบอกเขามีลูก ขอดูลูก นี่ครับ พอเห็นลูกแล้ว เออเอ็นดูเด็กครับแล้วบอกว่าจะเอาไปให้ไปเป็นเพื่อนกับลูกของตัวเองนะครับ ทีนี้ก็ มาส่งข่าวนะครับว่าตำรวจที่ตาม คุณวิไลวรรณมานั้น เดินทางมาทางนี้นะครับนี่ครับเดินทางมาทางนี้ หนังเรื่องนี้ตอนที่ ผมพากย์เสร็จแล้วนะครับก็ เอาไปฉายที่ หอภาพยนตร์ที่ศาลายา เรียกว่าเป็นการฉายแถมนะครับสั้นๆบางคนก็บอกว่าสั้นขนาดนี้ทำมาทำไม บางทีบางคนก็บอกว่าพากย์มาทำไมโอ้โหสั้นขนาดนี้แต่กว่าจะพากย์ได้เหนื่อยนะครับเพราะว่า ต้องดูปากที่เหลือจริงๆนะครับแล้วก็เหลือสั้น ต้องคิดบทพากย์ที่จะทำให้ ตัวละครที่เดินแบบนี้แหละครับคุยกันแล้วก็คนดูรู้เรื่องนะครับเพราะว่า ไม่มีโอกาสจะอธิบายอะไรมากนะครับต้องใช้ปากของตัวละครนั่นแหละครับพูดสื่อสารกัน ฉากนี้หัวหน้าโจรครับเม่นคราวแดง เมามาแล้วนะครับ ทีนี้ก็เห็นคุณวิไลวรรณ อารมณ์เปลี่ยวครับนึกอยากจะปล้ำคุณวิไลวรรณก็ดิ้นสู้นะครับไม่ยอม แล้วทวงคำสัญญาว่าเอาไปฟิล์มกระโดดเห็นไหมครับไหนบอกว่าจะรักเหมือนน้อง ก็เลยไม่ปล้ำนะครับทีนี้ก็มาโตแล้วนะครับนี่เม่นคราวแดง ความอาไปอีกแล้วนะครับเห็นไหมครับหนังโดดเร็วตอนผมพากย์ผมก็ยังคิดว่าโอ้โหทำไปได้ยังไง เพชรราโตแล้วนะครับก็ชื่อดอกแก้วนะครับเพราะว่า คุณหลวงที่มาเจอ คุณวิไลวรรณนั้นเจอกันแล้วก็นั่งคุยกันใต้ต้นดอกแก้ว พูดว่าถ้ามีลูกเป็นผู้หญิงให้ชื่อว่าดอกแก้ว นี่ดอกแก้วเข้ามาในเมืองนะครับเพื่อที่จะมาตามหา พ่อของตัวเองนะครับ ในฉากนี้ตัวละครเยอะนะครับนี่คุณสรินทิพย์สิริวัล คุณอดุลดุลยรัตน์ก็เป็นผู้ช่วยของดอกแก้วนะครับ ดอกแก้วถ้าเป็นรุ่นสรพงษ์ชาตรีนะครับนี่ครูชาลีอินทรวิจิตรนะครับนั่งอยู่ คุณวิชิตไวยงาน คนนี้ครับวิชิตไวยงานสรพงษ์ชาตรีเป็นไอ้ไม้นะครับเป็นทักษิณแจ่มผลในเรื่อง สุพรรษาเนื่องพิรมก็คือเพชรราชาวราชในเรื่องนี้ แล้วก็พระเอกของเรื่องที่ เหมือนกับ จะหลอกลวงก็คือคุณ ไชยาสุริยัน คนนี้ครับไชยาสุริยัน ในรุ่นนั้นจะเป็นคุณวิทูลกรุณา ฉากนี้คุณน้ำเงินบุญหนักนะครับแล้วก็ปจุ จุรีโอสิริ ส่วนอีกคนหนึ่งนี่ขวามือนี่ <laughs> ยังไม่ทราบชื่อครับเห็นไหมครับหนังกระโดด คุณไชยาสุริยันมา ก็ เหมือนกับ ทำให้หนังมีชีวิตนะครับแต่ว่าชีวิตก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์ แล้วจริงๆนี่ผมฉายหมดเลยนะครับสิบกว่านาทีฉายให้หมดแต่ว่าทำภาพให้เร็วขึ้นนิดหนึ่งนะครับไม่อยากลากเวลาไปยาวนะครับเพราะว่า เวลาหนังไม่มีเสียงนี่ ยืนคุยฉากไหนนานๆนี่ บางทีคนเขาดูช่อง YouTube แบบนี้เขาไม่เปิดเสียงนะครับเขาดูภาพ เขาก็คิดว่าทำไมมันแช่ภาพอะไรนานขนาดนั้นเขาก็กดหนีไปนะครับก็เลยต้องทำภาพให้เร็วขึ้นเพื่อที่จะ ให้เขาดูภาพได้มากที่สุด นี่คุณอรุณนะครับชวนคุณไชยาขึ้นไป เออผมก็ลืมแล้วนะครับว่าถ้าเป็นรุ่นคุณสรพงษ์ชาตรีใครที่ เล่นเป็นเพื่อนคุณ คุณวิทูลกรุณา นะครับ ต้องลองไปดู หนังเรื่องนี้หกสิบสามปี จริงๆเป็นฟิล์มยี่ห้อดีนะครับแต่ว่าตอนนั้น พวกเรายังไม่ได้ใช้กล้อง เอช ดี ในการทำไฟล์วิดีโอนะครับยังเป็นวิดีโอธรรมดาอยู่ เป็นอนาล็อกนั่นแหละครับ ภาพก็เลยดูไม่คมชัด ตอนที่ได้กล้อง เอช ดี มาใหม่ไปตามหาฟิล์มนี้ปรากฏว่า ฟิล์มเสียหายให้ท่านสังเกตดูนะครับว่าภาพ จะเหมือนมีโยกซ้ายโยกขวานั่นคือฟิล์มบิดที่จะเสียหาย ฉากนี้ก็คือไอ้ไม้เข้ามาต่อว่า ดอกแก้วว่าหลงระเริงตัวเองนะครับหลงลืมตัวเองหรือเปล่า ไหนสัญญาว่า จะมาตามหาคนที่ฆ่าพ่อรู้จักแม่ แต่พอมาเจอไอ้หนุ่มเมืองกรุง เจอคุณไชยาก็หลงคุณไชยาด้วยไม้นะครับเกรี้ยวกราด เกรี้ยวกราด โอ้โห นี่แหละครับ ดอกแก้ว จริงๆผมเคยฉายไปแล้วนะครับเรื่องนี้ในช่อง YouTube ช่องนี้แหละครับแบบมีเสียงด้วยนะครับแบบมีเสียงพากย์ นี่คุณทศวงงามนะครับรับค่าจ้างมาปล้ำดอกแก้ว แต่ว่าเพลงบรรเลงที่ใช้ประกอบซาวหนังติดลิขสิทธิ์ก็เลยต้องลบออกนะครับ วันนี้ก็เลยต้องฉายแบบไม่มี ไม่มีเสียงคือพอลบเสียงเพลงออกเสียงพากย์ก็หายไปด้วยนะครับ ก็เลยฉายแบบไม่มีเสียงนะครับ แล้วก็ต้องมานั่งพูดคุยนั่งบรรยายแทนนะครับเนื่องจากว่า ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบไหนนะครับที่ทำโซเชียลเขาจะบอกว่าต้องเป็นรายการที่ สร้างสรรค์ขึ้นมาเองนะครับ ของเรานี่ภาพนี่เราหามาเองจากฟิล์มนี่แต่เขาไม่ถือว่าเราหาเองนะครับเขาถือว่าเป็นของคนอื่น แม้ว่าเราจะหาเองได้นะครับคนอื่นไม่มีนะครับมีเราเจ้าเดียว ก็ยังไม่เป็นของเรานะครับที่จะเป็นของเราได้ก็คือเสียงนี่แหละครับก็คือการพูดการบรรยาย ก็เลยต้องกลายเป็นภาพยนตร์เพื่อการเรียนรู้นะครับเพราะว่า ระบบคงจะคิดว่า เอาหนังมาแล้วก็ลง YouTube มันง่ายเกินไป ก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงกันหมดนะครับ หลายเรื่องก็ต้องลบออกนะครับ มาเป็นภาพยนตร์เพื่อการเรียนรู้ บางท่านสงสัยว่า นี่โชว์ปืนด้ามทองนะครับ ดอกแก้ว คุณเบิงเรืองปัทมิน แล้วหนังแบบนี้ถ้าจะมีเสียงพากย์จะหาดูได้ที่ไหน ตอนนี้พวกเราก็มีที่ฉายอยู่แค่สองที่นะครับก็คือที่ พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ที่ หน้าบ้านนาเล็กถนนคนเดินถนนพานิชเจริญ นาเล็กคนรักมิตรชัยบัญชาคนเพชรบุรีนะครับ ก็มีที่ฉายหนังมิตรอยู่แค่สองที่ แต่ถ้าเป็น ที่พิษณุโลกนั้นยังฉายหนังดาราท่านอื่นได้นะครับเพราะว่าเป็น พิพิธภัณฑ์ แต่ที่หน้าบ้านนาเล็กนี่ฉายตอนกลางคืนนี่ฉายได้แต่หนังมิตรนะครับ ที่พิษณุโลกนี่ฉายตอนกลางวันนะครับ ก็เลยบอกกล่าวกันไว้นะครับ บางท่านบอกให้ลงเลยนะครับลงเลย <laughs> ลงเลยช่องก็หายไปเลยนะครับ <laughs> นี่ครับ ต่อว่านะครับ นี่ไม้ยังไม่ถูกตีหัวนะครับ ตีหัวแล้วถึงจะออกเป็น คนประสาทเสียนิดหนึ่งนะครับบ้องบ้องนะครับจำได้ไหมครับบทนี้คือบทที่พระเอกสรพงษ์ชาตรีแสดง ดูครับ สองพระเอกรุ่นโบราณเลยนะครับทักษิณแจ่มผลก็เป็นพระเอกเก่า ไชยาสุริยันนี่ก็พระเอกเก่านะครับ เพชรราชาวราชนี่เพิ่งจะเรื่องที่สองเรื่องที่สามนะครับ เพชรราชาวราชเข้าวงการมาก็ปีนี้แหละครับปีสองพันห้าร้อยห้า บันทึกรักพิมพ์ชวี แล้วก็ดอกแก้วนี่แหละครับเป็นสองเรื่องแรกนะครับพิมพ์ชวีฉายก่อนดอกแก้วฉายเดือนมีนา นะครับ และนี่ก็คือหกสิบสามปีที่แล้วของหนังเรื่องดอกแก้วฟรีหมดแค่นี้แหละครับ